สวัสดีครับ วันนี้เรามา ทำตีดักลูกปลาซิวกันครับวันนี้กลับบ้าน ก็ไม่รู้ แกงอะไรกันเลยเราทำตีดักลูกปลาซิวเรามีขวดมั้งครับ เนี่ยขวดน้ำตีก็ถุมแล้ว แล้วก็มีไอ้ขวดใหญ่ๆกันมีขวดหนึ่ง เราว่าปลาซิว มาทำแกงคั่วเป็ด แกงคั่วเป็ดลูกปลา ครับเนี่ยวิธีทำลองทำเลยครับ อืม อืม นี่คือเอาทำห้ามันครับทำง่า สมัยก่อนเขาเรียกว่าของมันนี่เขาเรียกว่าอีมุม แต่เดี๋ยวมีไม่เขาไม่เรียกอะไรอีมุมเลยครับ ไม่มุมเลย แต่คนทำกับตุ้ง แล้วก็ทำกับบอกไม้ป้อยบางแต่เดี๋ยวนี้ไม้ป้อยบางก็ไม่มี ต้อง เอาของที่สมัย ที่เขาใช้มาเอามาทำ สมัยก่อนไม้ป้อยบางมันมี แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม้ป้อยบาง ทำจากซ้ามานะครับซ้ามาเขาเรียกว่าซ้ามา บีบข้าว เสร็จแล้วก็ เอาขวดเนี้ยครับ แล้วก็อ้าจุดตรงกลางมัน นะครับจอไม่ต้องให้ลึกนะครับไม่ต้องให้กว้าง อันนี้ ไอ้บอกว่า ฝาขวดเนี่ยเข้าไปได้นะครับ น่าจะได้ นะครับใส่ปากขวดเนี่ยไว้นะครับ เนี่ย แล้วมันจะปลาจะเข้านะครับเอาแล้วก็พวกเชือก พวกเชือกในนี้ครับ เนี่ยย้ายมันลอยไปนะครับ พวกเชือกล้ำไว้ อ่า ปึ๊บ นะครับเนี่ยแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะหนังทำสักสี่อันนะครับแล้วก็ป้าไป ดักในคู่ ในคูน้ำที่ล่างบาน จะได้พ้นไม่ได้พ้นกับลองดู ลองเลยก่อนนะครับกับผม เอาเนี่ยครับ ทีนี้วิธีการใส่อาหารเราว่า ปาดปากขวดแล้วก็ใส่อาหารในตรงนี้ครับ อืม อืม ฝ้านะครับเปิดฝ้า แล้วก็ใส่น้ำแกงจุ่มน้ำลงไปครับ แล้วก็ให้น้ำข้าวไปสักครึ่ง แล้วก็ปิดกว้า มุนอาหารให้มันออกมานะครับ อืม บรรยากาศเช้าเช้า ของในสวน ในเวลาหกโมงเช้า ดูกับพี่น้องกับ นกกำลังบิน ออกหากิน ไปกับพี่น้องครับเราไปดูปลาซึ่งเราดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เลยครับพี่น้องครับเลยครับ เนี่ยมาเก็บหัวเจ้ากับ ปลานี่ ว่างไว้เลยแต่ว่า มันจะได้แตกยอดขึ้นมา วันข้างหน้าจะได้กินเหลา กับยอดอม อ่าโอเค กับพี่น้องกับตอนนี้ กำลังเดิน จะไปเก็บผักบุ้ง ที่ปลายสวนนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำ เมนู อะไรก็เดี๋ยวคอยติดตาม ชมนะครับ เนี่ยกับ ผักบุ้งปลายสวน ต่อเดี๋ยวเรามาพัดผักบุ้งกันสักตา
Wow.
ยอดยอดตั้มมาตั้มบุโตกับ เอาเตาเมตีนั่น สิ่งที่อยู่ในสวนโดยที่ไม่ต้องซื้อ กินได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ในสวนนี้ แล้วก็ปลอดสารพิษ ไม่มีสารพิษเจือปน เนี่ยได้แล้วครับ กำเติมแล้วครับปักบุง เดี๋ยวจะไปทำเมนูอะไรก็วางไปอ่าเนี่ยกลัวกับ กล้วยต้องจ่ายใหม่กำ อ่าไม่รู้ก้อยครับมาตัดกล้วย อ่ามาตัดกล้วยเนี่ยเนี่ยครับตัดกล้วยเอาไปใกล้ เนี่ยครับพี่น้องครับต้นอะโวคาโด ที่ปลูกมา ประมาณละสองปีนะครับอะโวคาโดตอนนี้เติบ อ่าใหญ่เร็วมากนะครับ ถ้าดูแล้ว มันจะใหญ่เร็ว ตอนอะโวคาโด อ่าพอเดินเดินมาพบลูกคอกกับ ตัดลาวแล้วครับตัดลาว เพื่อที่จะเอาไปทำพริกเกลือ แล้วป้าป้าไปจิ้มพริกเกลือแล้วก็ไปดังกลวบกับนี่คือลูกคอกับลูกวาย อันนี้ตัดเลยนะครับ ตัดเลย อืม ทำพริกเกลือแล้วก็ไปดังกรวบ อ่าเนี่ยครับ นี่พอแล้วครับ พอแล้วไว้ตำพริกเกลือ กับ เนี่ยครับเมนูวันนี้ครับนี่คือแกงคั่วเป็ดลูกปลาตีแรงวายแล้วก็นี่คือลูกปลาตอดกรอบนะครับแล้วก็นี่คือปักบุงที่เก็บในใต้ส่วนแล้วก็ต้มส้มลูกปลานะครับ แล้วก็นี่คือ อัวปลีกล้วย แต่เอามาทำปักนอนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ในการกินอาหารในมื้อนี้การกินอาหารเนี้ยเราอยากกินให้มากนะครับกินข้าวเรากินสามส่วนแล้วน้ำหนึ่งส่วนร่างกาย จะไม่อ้วน นะครับนะ จบคลิปนี้นะครับการมาช่วยกันติดตาม ช่องธรรมพอเพียงด้วยนะครับเนี่ยครับเราจะ ทำให้ร่างกายของเรา จะไม่อ้วนนะครับไม่อ้วนนะครับเราพอเรากินอาหารพอเพียง นะครับไม่นัก มากมายนะครับ จะไม่อ้วนนะครับสวัสดีครับ